สวัสดีค่ะนักเรียน เจอกันอีกแล้วนะคะชั่วโมงนี้นะคะ คุณครูก็จะขึ้นเรื่องใหม่แล้วนะคะ ก็คือหน่วยการเรียนรู้ที่ 4 นะคะ หน้าที่ชาวพุทธแล้วก็มารยาทชาวพุทธนั่นเองนะคะ ก่อนที่จะเรียนรู้นะคะ เราก็ไปดูตัวชี้วัดก่อนว่ามีตัวชี้วัดอะไรบ้างนะคะ ในหน่วยนี้มีอยู่ 2 ตัวชี้วัดนะคะ นะคะ มาดูนะคะ ความรู้เบื้องต้นนะคะ และก็ความสำคัญของศาสนสถานนะคะ ชาวพุทธที่ดีนะคะ เราต้องรู้นะคะ เรื่องราวนะคะที่เป็นหน้าที่ของชาวพุทธนะคะ ที่ควร ให้ครบถ้วนแล้วก็นำไปปฏิบัตินะคะ ให้เกิดประโยชน์แก่ตนเองและก็สังคมส่วนรวมด้วย อันแรกนะคะเรามารู้จักความหมายของศาสนสถานก่อนนะคะ ศาสนสถานก็คือสถานที่ประกอบพิธีกรรมนะคะของศาสนาต่างๆนะคะ ศาสนสถานที่สำคัญนะคะของพระพุทธศาสนาก็คือวัดนั่นเองนะคะ ซึ่งเป็นสัญลักษณ์นะคะของพระพุทธศาสนาด้วยนะคะ วัดต่างๆนะคะ พวกเราก็น่าจะเคยเห็นกันนะคะ อย่างวัดใกล้ๆโรงเรียนเราก็คือวัดสวัสดิ์วารีศรีมารามนั่นเองนะคะ อันนี้เป็นภาพนะคะโดยรวมนะคะของวัดนะคะ อันนี้ในภาพตัวอย่างนะคะ เป็นวัดพระเชตุพนนะคะ วิมลมังคลารามนะ ราชวรมหาวิหารนะคะ อยู่ที่กรุงเทพมหานครนี่เองนะคะ เป็นวัดที่สวยงามมากนะคะ ต่อไปนะคะ ประวัติความเป็นมาของวัดนะคะ มีความเป็นมาด้วยนะคะ ในสมัยก่อนนะคะ พระเจ้าพิมพิสารนะคะ ซึ่งเป็นกษัตริย์ของกรุงราชคฤห์เนี่ย ได้ฟังธรรมจากพระพุทธเจ้า ก็ จึงเกิดความเลื่อมใสนะคะ ในพระพุทธศาสนานะคะ แล้วก็ท่านเนี่ยยังได้ประกาศตนเป็นพุทธมามกะด้วยนะคะ แล้วอีกอย่างนะคะ ท่านก็ยังถวายนะคะ อุทยานนะเวฬุวันนะคะ ซึ่งอยู่ทางทิศเหนือของกรุงราชคฤห์เนี่ย ให้เป็นที่ประทับของพระพุทธเจ้าแล้วก็พระสงฆ์นั่นเองนะคะ เขาก็เลยถือว่าเวฬุวันมหาวิหารเนี่ยเป็นวัดแห่งแรกของพระพุทธศาสนานั่นเองนะคะ ต่อไปมาดูอันที่2นะคะ ความสำคัญของศาสนสถานนะคะ วัดเนี่ยเป็นที่อยู่อาศัยของพระภิกษุสามเณรใช่ไหมคะ แล้วก็ยังเป็นศูนย์กลางของชุมชนด้วยในการจัดกิจกรรมต่างๆนะ เช่นในอดีตเนี่ย วัดเนี่ยก็จะเป็นที่การศึกษานะคะคนไหนไปโรงเรียนก็จะไปโรงเรียนวัดนะคะ แต่ก่อนยังไม่มีโรงเรียนแบบนี้นะคะ สมัย คุณตาคุณยายของเราอาจจะไปโรงเรียนวัดนะคะโดยนะคะผู้ที่มีการศึกษาในสมัยนั้นนะคะบอกว่าล้วนแต่นะคะเล่าเรียน มาจากวัดนะจบจากวัดทั้งสิ้นนะคะ วัดก็เลยเป็นศูนย์กลางนะคะในการ ทำกิจกรรมทางศาสนานะคะหรือกิจกรรมอื่นๆของชุมชนเช่นงานบวชนะคะงานบวชเราก็ไปบวชที่วัดงานศพ ก็ไปจัดที่วัดแล้วก็บุญประเพณีสำคัญต่างๆนะคะก็จะไปจัดที่วัดนะคะใช้วัดเป็นสถานที่นั่นเองนะคะ <coughs> ต่อไปหน้าที่นะหน้าที่ของเราก็คือหน้าที่ชาวพุทธหน้าที่ของคนที่นับถือศาสนาพุทธนะคะมีอะไรบ้าง มาดูกันนะคะอันแรกนะคะ เราต้องการแสดงความเคารพต่อศาสนสถานนะคะเวลาเข้าไปวัดเวลาเราไปวัดนะคะเราต้องแสดงความเคารพต่อศาสนสถานอย่างไร 1. แต่งกายการแต่งกายของเราเนี่ยต้องแต่งกายให้สุภาพเรียบร้อยนะคะเข้าไปแล้วก็ต้องสำรวมกิริยามารยาทไม่ใช่ว่าหยอกล้อกันคิกคักคิกคักคิกคักไม่เอานะคะเข้าไปวัดเข้าไปศาสนสถานแล้วต้องสำรวมนะคะแล้วก็อันที่3คือดูแลนะคะรักษาศาสนสถานเนี่ยให้สะอาดนะเห็นขยะตกหล่นบนพื้นเวลาเราเดินไปเนี่ยเราก็เก็บแล้วก็ใส่ถังขยะก็ได้นะคะแล้วเวลาเข้าไปเนี่ยห้ามสูบบุหรี่นะคะห้ามสูบบุหรี่ไม่เสพสารเสพติดทุกชนิดเลยนะคะเข้าไปในวัดนะคะละเว้นแล้วก็ไม่ฆ่าสัตว์นะคะ และบางคนนะคะ เข้าไปห้องน้ำวัดนะคะอันนี้เพิ่มเข้ามานะคะ เห็นห้องน้ำสกปรก เราควรทำยังไงคะ เดินออกมาเลยเหรอฉี่เสร็จก็ออกมาเลยเหรอไม่ใช่นะคะเราก็อาจจะช่วยทำความสะอาดล้างให้สะอาดก็ได้นะคะเป็นจิตอาสาเป็นการทำบุญอย่างหนึ่งนะเกิดชาติหน้าใครล้างห้องน้ำเนี่ยผิวพรรณจะสวยเปล่งปลั่งสวยงามนะคะเหมือนนางงามเลยนะคะ <coughs> ต่อไปการบำรุงศาสนสถานก็คือวัดเนี่ยมีความสำคัญต่อชุมชนใช่ไหมคะแล้วก็เป็นสถานที่ในการเผยแผ่นะคะพระพุทธศาสนา นะคะ พุทธศาสนิกชนก็ควรบำเพ็ญตนให้เป็นประโยชน์แก่วัดนะคะในฐานะที่เป็นศูนย์กลางของชุมชนด้วยนะคะอันนี้ก็เป็นภาพนะคะในการ ไปทำกิจกรรมต่างๆในวัดนะเป็นการเวียนเทียนนะคะในวันสำคัญต่างๆอันนี้ก็จิตอาสานะคะเก็บขยะรอบบริเวณวัดภายในวัดนะคะ หรือไม่ใครมีฝีมือหน่อยก็ไปบูรณะนะคะ ดูแลรักษาทรัพย์สินของศาสนสถานนะคะแล้วก็ทำนุบำรุงรักษาให้มันอยู่ในสภาพดีนั่นเองนะคะ ต่อไปอันที่3มาดูมารยาทชาวพุทธ เราเป็นชาวพุทธต้องเป็นผู้มีมารยาทใช่ไหมคะมีกิริยามารยาทอ่อนน้อมถ่อมตนนะคะ ใครเห็นก็จะได้ชมมันน่ารักจังเลยนะคะ ความหมายของมารยาทชาวพุทธก็คือกิริยานะคะอาการนะคะทางกายแล้วก็วาจาที่สุภาพเรียบร้อยนะคะที่คนนับถือศาสนาพุทธหรือเราเรียกว่าพุทธศาสนิกชนเนี่ยควรปฏิบัตินะคะอันแรกมาดูนะคะการปฏิบัติตนที่เหมาะสมต่อพระภิกษุ เราเจอพระภิกษุแล้วเราทำยังไงทักทายเหมือนเพื่อนได้ไหม นะคะเรามาดูกันนะคะ ถือว่าพระภิกษุเนี่ยเป็นผู้เผยแผ่นะคะหลักธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธศาสนานะคะพุทธศาสนิกชนเราก็เลย ก็ควรที่จะปฏิบัติต่อท่านด้วยความเคารพนะคะเลื่อมใสและปฏิบัติตนให้เหมาะสมนะคะ ปฏิบัติอย่างไรเรามาดูกันนะคะอันแรกนะคะการไปพบพระภิกษุที่วัดนะคะเมื่อไปพบพระภิกษุที่วัดเราควร ปฏิบัติให้เหมาะสมนะคะ ทั้งรักษามารยาททั้งทางกายวาจาใจนะคะให้เรียบร้อยนะสงบนะคะอันนี้ก็เป็นการแสดงความเคารพและการแต่งกายผู้หญิงใส่กระโปรงสั้นได้ไหม ไม่ได้นะคะผู้หญิงถ้าใส่กระโปรงก็ใส่กระโปรงเลยเข่าลงไปนะคลุมเข่าลงไปนะคะผู้ชายก็ใส่กางเกงขายาวนะคะแต่งกายให้สุภาพไม่สั้นเกินไปนะคะ อันนี้คือการแต่งกายไปวัดนะคะเป็นการเคารพศาสนสถานอย่างหนึ่งอันที่สองการสนทนากับพระ การสนทนากับพระนะคะคุณครูสังเกตเห็นนะคะเวลานักเรียนเนี่ยพูดคุยกับพระอาจารย์ที่มาสอนไม่พนมมือเลยหลักการที่ถูกต้องนะคะเวลาสนทนากับพระเราต้องพนมมือด้วยนะคะ ก่อนอื่นเข้าไปวัดก่อน เข้าไปวัดปุ๊บนะคะเราต้อง ขึ้นไปบนศาลาแล้วอันดับแรกก่อนที่เราจะทำสิ่งอื่นใดเราต้องกราบแบบเบญจาคประดิษฐ์นะคะ3ครั้งนะคะ แล้วค่อยทำกิจกรรมอย่างอื่นนะคะเวลาพูดกับพระสนทนากับพระก็ให้ประนมมือพูดกับท่านด้วยนะคะ สรรพนามแทนตัวเองนะคะผู้ชายก็ใช้คำว่าผมกระผมผู้หญิงก็ใช้คำว่าดิฉันหรือว่าหนูนะคะ การใช้สรรพนามแทนพระภิกษุนะคะ พระภิกษุก็จะใช้แทน ตัวเองว่าพระคุณเจ้า การใช้สรรพนามแทนพระภิกษุนะคะให้ใช้คำว่าพระคุณเจ้าหลวงตาหลวงพ่อหรือพระอาจารย์เนี่ยถึงจะเหมาะสมนะคะไม่ใช่ทักทายเหมือนเพื่อนเรานะคะ ต่อไปการยืนการเดินการนั่งที่เหมาะสมนะคะ เมื่อพบพระภิกษุนะคะ เราควรแสดงกิริยามารยาทที่เหมาะสมนะคะ แบบชาวพุทธนะคะ อันที่หนึ่งการยืนนะคะ เมื่อยืนต่อหน้าพระภิกษุนะคะ นักเรียนดูตามรูปไปก่อนนะคะ ต้อง ควรยืนห่างกันนะคะ เว้นห่าง สักเว้นระยะห่างนิดนึงนะคะสำรวมนะคะ กิริยาน้อมมืออาจจะกุมไว้ระดับสะดือของเรานะคะ ประกบกันประสานกันไว้หน้านะคะ เหนือสะดือเรานิดนึงนะคะ แล้วก็อยู่ในอาการสำรวมนะคะ เมื่อพระภิกษุเนี่ยเดินผ่านมาถึงนะคะณ ตรงหน้ากันแล้วเราก็น้อมตัวลงยกมือไหว้นะไหว้พระภิกษุนะคะ เราหัวแม่มืออยู่ระหว่างคิ้วนะคะจำให้ได้นะคะ ระหว่างคิ้วนะคะ ต้องไหว้ให้ถูกต้องด้วยนะคะ อันนี้การยืนการเดินสวนต่อไปการเดินสวนกับพระภิกษุนะคะ ให้เดินชิดทางด้านซ้ายมือของท่านนะคะ ซ้ายมือของท่านนะคะ แล้วก็โน้มตัวลงนะคะ ไหว้ท่านนะคะ อยาก ไหว้ให้ถูกต้องนะอย่างท่าทางสำรวมนะคะ <coughs> แล้วก็รอให้ท่านเดินผ่านไปก่อน ต่อไปการนั่ง ก็มีมารยาทเหมือนกันนะคะ การนั่งต้องนั่งให้เหมาะสมนะ ผู้ชายนั่งท่าเทพบุตร ผู้หญิงนั่งท่าเทพธิดา มือทั้งหญิงและชายนะคะ วางไว้บนหน้าขาทั้งสองข้างนะคะ อันนี้คือท่านั่งที่ถูกต้องนะคะ การนั่งคุกเข่านะชายก็นั่งท่าเทพบุตรเหมือนเดิม ผู้หญิงก็นั่งท่าเทพธิดานะคะ มือวางไว้บนหน้าขาเหมือนเดิม ต่อไปนั่งพับเพียบนะคะ นั่งพับเพียบในลักษณะที่สุภาพเนี่ยมือต้องประสานกันไว้บนหน้าขานะคะ เก็บปลายเท้าทั้งผู้หญิงและผู้ชายเลยนะคะ เห็นไหมเนี่ยเป็นตัวภาพเป็นตัวอย่างนะคะ การนั่งบนเก้าอี้ก็คือให้นั่งตัวตรง เท้าชิด เข่าชิดนะคะ วางมือบนหน้าขานะคะ ถ้าพระสงฆ์เดินผ่านมาเราก็ลุกขึ้นยืนไหว้นะคะ อันนี้คือขณะที่เรานั่งนะคะ สำหรับวันนี้นะคะคุณครูก็ขอฝากไว้เท่านี้นะคะ เรื่องของหน้าที่ชาวพุทธแล้วก็มารยาทชาวพุทธนะคะ ถ้านักเรียนคนไหนสงสัยนะคะ หรือมีข้อสงสัยก็สามารถถามคุณครูได้ หรือไม่ก็สามารถดูคลิปย้อนหลังได้นะคะสำหรับวันนี้คุณครูก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ